มา ฮะ ครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสู่ผู้สู่คนครับนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วปลาดุกไงครับพี่น้อง ท่านบุกกันนี่ครับ มาทานมาทาน บุกแล้วครับพี่น้องครับฮะ ฮะ ใช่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  โอ้มาขอมีเบิดบ่ โอ้ ต้องมาดูไปไปต่อยเลยวะ มาทานมาทาน นะท่านนี่ได้สากันนะครับพี่น้องครับ สาไปชื่อว่าทั้งนี้
มันบ่ไป
หาบ่ไปบ่
นั่น
มีปลาบ่ว่างนั่นมีปลาบ่ว่างนั่น สาครับสาครับ ทีมงานโซลุปครับ
นี่ครับ
บ่ลุปไม่ใช่ทีมงานโซลุปนะครับพี่น้องปองไปสมุทรทุกคนครับ กันเมื่อไรทีมงานโซลุปเลยกำไรเมื่อนั้นก็คือว่า ฝนตกครับ
คนละทีมงานหรอ
แรงแรงแรง ของห้องยังคงมาตรฐานอยู่ครับ แต่ก็จะ เบิ่งไปเรื่อยๆทุกคนน้ำก็ต้องบกครับ มาตรฐาน ยังอ่ะถืออย่างมากนะ
ปลาดุกครับปลาดุก
โอ้
เหลืองๆงามๆครับ
ลูกหน้าครับลูกหน้าลูกจ๋า
ครับลูกจ๋า
โอ้ตัวละงามครับพี่น้องครับ นี่ น้ำสิบกแล้วครับ เฮ้ยยังตอก ขนาดนี้นาดำคอละบันเนี่ย
ลงเลย อะไรลงมาเลย ทำกี่ตัว
มาทาน มีวะทั้งคนมีวะทั้งคนมีวะ มีปลาป่ะทั้งคนอ่ะ
จับไปมันสิบอก
เอาเองอยู่
มาสัดดูจุดนะ ฟิวเลยนะ
กำลังไป ยันไรร่มอยู่
ครับ
ยังไม่ยังไง
มาดูครับ
โอ้ยจะปลาดุกเลย
ยังไม่เลยยังหมู
มาทาน
มองที่มันลง เนาะ
พอหน่อยพอหน่อยเป็นยังต้มมันน่ะ
นี่เนาะ
ยังห้อยตีนที่นั่น
เนี่ย
เดี๋ยวโอ้ไปยังอ่ะ
สวัสดี
เออปลาสลิดไง
สลิดใหญ่
มีอะไรอยู่ยัง
แม่น้ำอเมซอน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวนี่ โอ้คือของเจ้าของใช่ไหม ซ้ำเจ้าของเลย
ประกอบหน่อย พวกโลกตรงอะไร
โอ้ยแม่แม่ นั่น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  นั่นนั่นนั่นเห็นมันเห็นมันต้มเห็นมันต้ม
ไหนมันนี้นะ
ครับนี่
ลุ่มน้ำอเมซอน
นะ
แค่นี้แหละ
มาเลยมาเลย ปลาเลยวันปลาเลยวัน อีกแพ้อีกแพ้อีก
นัดพ่อห้องนี่ เดี๋ยววะ
ขึ้นขึ้นขึ้น อยู่บ้านนึงอยู่บ้านนึง อยู่บ้านนึงอยู่บ้านนึง โอ้ได้ได้ จุบไปจุบไปให้จุบอย่ามาต้มอย่ามาไข่ต้ม
อย่ามาต้มเลย
หาพ่อหาพ่อ เดี๋ยว เฮ้ย นี่นี่ อุ้ย ยัง หอยไปเลย เหยียบลง
ไม่เหยียบไม่จะก้มไป
แต่ต้องต้มตัว หอยไปเลยเว้ย
ไม่เดี๋ยว
เดี๋ยววะ
นี่บ้าน
นะ เลย
จังหวะ
ตรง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 ไม่ดี
ขาหมุน
ตรงนะครับ
ไปข้างล่าง ว้า ไปล่ะ
เดี๋ยวถ่ายเท่ากัน อีกบาทเดียวนะจวดเดียวพอเลย คิวแล้ว
อันนี้ตันมันเลย ไปไป ไป
โอ้ ไม่ได้กินนะครับปลาใหญ่ครับ กินปลาหน่อยนะครับเกี่ยวเสียบมันยังหลาย ผู้เฒ่าเพิ่นว่า กลางหลายครับปลาใหญ่กินปลาหน่อยนะเฮ้า น่าทานครับ เก็บบ้านเนี่ย บกเลยครับพี่น้อง มาเทิงสินพัฒนาคือเก่าครับ นะครับบางทีครับบางที
ต้องถาม ว่าใส่บ่
ปลาดุก มาแต่ปลาดุกเว้ย มุนต้มมุนต้มตกมือดิ เขาว่ายังตัก อาทานคือเก่า ก็ใจสโลเกียรติทีมงานครับพี่น้องครับ ทีมงานโซลุป โมเป็นทีมงานเฮาครับพี่น้องกองไป หามีมั้ง เนี่ย จะสาธิตแห้งสิยังนี่
อันนี้ปลาซิวกับหอยครับ กุ้งก็มีครับ หลายอย่าง
ร่วมมิตรป่ะนี่
มันร่วมมิตรตัวนี้ครับ
นี่ร่วมมิตรครับพี่น้องครับ ฮะ นี่มันโซลุ หาอีกหาอีก ทำอะไรเบ้าง นี่ครับทีมงานเฮาครับ ผมไม่รีบกันนะ ขวดเบิ้งขวดเบิ้ง
คนมันอยู่เรื่อยๆ หัวเปลี่ยนเสือบ่หัว
เอาเบิ่ง วัดมือครับ ทีมงานมันบอกไหม ไอ้มึงขู่กันนะ มันนี่ก็บอกหอยครับ เดี๋ยวมันสูบบอกหอยครับ มาเลยป้าจะขายบอกหอยอยู่แล้วเนาะยังตอกเนาะ
เพราะนั้นแล้วครับ
โอ้ย
เนี่ยให้จังไหน มันไหนซ้ำนั่น
บอกหอยหลายครับ บอกหอยอะไรเราจะ10 คู่ ปลาอะไรตะปน ไม่อยากฟาก
เนี่ยตายวะ
จะเปลี่ยนสโลแกนมาอยู่หรอก
เริ่มตั้งตัวโลกแกนดีละ
สโลแกนยังประมาณมาเลยครับทีมงานโซลูปครับ
โลกแกนตัวนี้ประมาณ
ลุบตลอด เมื่อ บลุบเป็นทีมงานเท่าครับพี่น้องครับ
มันมวนตัวกันหมูรูป
กินเมนปลาชื่อไปแล้วมันจะเคี่ยวเสียมไร
บ่อยากออกมาไงคือวะ
มันกินข้าวหลอกปลาไงอ่ะ นี่อะไรซ้ำเลยครับ สูบวัดมือ ทีมงานโชว์ดุบเช่นเคย
โอ้ยกำลังสิต้มลูกตาแม่
นี่หมกหอยครับ
เอาที่หมุนเดือดๆตรงนี้
เอาดีครับเอาดี
ปักหัว
จี นิ่งเฉยนะ ทีมงานโชว์ลุบ เนี่ยโอ้โหควรทีมงานโชว์ลุบแล้ววะ
ดี
ลุบอีดีครับ
เด่นนะ ว่างมากเลยวะ
อาทาน โลกเกียนเอา
รูปจะบอกไว้ทุกวัน
นี่ละทำไมนะครับพี่น้องครับ สรุป ไหนยังท้องสรุปไหนเนี่ย มาจากไหนสานี่
สรุปคือเก่าครับ ทีมงานมันโซลุป
ยังคือเขา ยัง <laughs> โซลุป
คือเก่า
มันโซลุป
มันบ่มันก็เฮ็ดแต่นั้นก็ลุกแล้วสิ
มาโซลุปตั้งมาตั้งโซลุป
มันไปชิวที่หรอ
มันจะมาส่งไงวะ ทีมงานโซลุป
ทำโทษดีว่ะ ทำโทษได้เนี่ย
หน่วยสอดแนมครับเรียบร้อย โซลุปอีกตามเคย เป็นกำลังใจพี่น้องเป็นกำลังใจทีมงานสรุปอีกนะครับเด้อทีม งานสรุปเขาจะไปสูบซาได้โปรดติดตามนะครับ <laughs> สูบแมนเบิ้ล สูบแมนเบิ้ลปี คันไม่เห็นคลิปต่อไปก็แสดงว่าขายนะครับเด้อเครื่องสูบน้ำ <laughs> คันไม่เห็นสูบอีกแสดงว่าขายครับพี่น้องครับ <laughs> สิขายเครื่องราคาอยู่นะครับ ถ้าไม่เห็นสารต่อไปแสดงว่าขายแล้วพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับซีรีส์แดดครับ ตามเคยครับไม่บอก
ตามเคย
มาแต่เช้าครับคำ ทีมงานโซลุป รายการนะ ถามเบิ่งคลิปต่อไปครับ มาเฮาสิมานหรือสิลบอีกแต่คลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย